สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เล็กแบมบูพามาดูงานอีกแล้วนะคะ ที่ที่เราจะพามาวันนี้คือต่อจาก EP ที่ 1 ครั้งนี้ขับรถเข้ามาภายในโรงแรมก็เห็นสีเขียวขจีทั้งนั้นเลย นี่แค่ทางเข้านะคะ
วันนี้อีกรอบหนึ่งแล้วนะคะกับเล็กแบมบูค่ะ วันนี้เรามากันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะเราลืมทักทายสวัสดีค่ะ นี่คือท่าทางทักทายของเล็กแบมบูนะคะ เราก็ชอบอะไรที่ไม่เหมือนใครเพราะฉะนั้นเราก็จะทักทายกันแบบต้นไม้เบิกบานตามมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้าของโครงการที่ใจกลางกรุงเทพมหานครอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิตามมาค่ะ ครั้งที่2ที่เรามาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ก็วันนี้มาดูความคืบหน้าของงานหลังจากเราผ่านไป1อาทิตย์นะคะ ความคืบหน้าของงานค่อนข้างไปไกลละเพราะวันนี้เนี่ยเราเสร็จแล้วนะคะ จนขึ้นหลังคาละ กำลังเป็นรูปร่างแล้ว ความยากของการขึ้นหลังคาคือการต้องทำงานที่ให้มันมีความละเอียดนะคะ แล้วก็มีการสานไม้ไผ่ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยงานไม้ไผ่เนี่ยเขาก็จะแค่ขึ้นเป็นไม้ลำใช่ไหมแต่งานไม้ไผ่ที่นี่จะค่อนข้างเป็นงานที่มีศิลปะแอบแฝง อย่างที่เล็กบอกว่างานสถาปัตย์ไปจบที่ Interior Design จบที่การตกแต่งภายในในตัวนะคะ เดี๋ยวเราตามกันมาว่าไปดูความสวยงามแค่ไหน ก่อนอื่นขอเอาข้าวไปให้คนงานก่อน เอาไปให้ลูกน้องก่อนนะคะ วันนี้เรามีกับข้าวมาฝากเขาด้วย ไปค่ะ โอเคค่ะ ข้าวกลางวันขอบคุณค่ะ คืออันเนี้ยมันไม่ได้ลาม
น้ำ มันแห้งแห้งแห้งกลายเป็นน้ำลาย มันไม่ดี มันเพราะตัวนี้มันไม่ได้จากใครที่ไปตักโรงงานอะไรก็จะ
นี่คือการทำความสะอาดไม้ไผ่ก่อนนำมาขึ้นงานนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศการทำงาน เป็นงานที่ใช้ความประณีตและพิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตามมาดูงานกันเลยนะคะ
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're Wind and rain. You're some kind of butterfly.
ค่ะวันนี้เราก็มาดูงานเนาะมาดูงานมาเก็บความเรียบร้อยของ
Okay.
หลังคาไม้ไผ่นะคะ อาคารไม้ไผ่ที่วันนี้เนี่ยเราอยู่กันใจกลางกรุงเทพมหานครนะคะ ก็มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ Thailand Bamboo ต้องใส่รายละเอียดนะคะ อย่างเช่นว่าการสานสวยงามไหม แบบดีไซน์ได้ตรงตามที่สเปคไหม และก็ข้อสำคัญสุดนะคะ ความแข็งแรงของโครงสร้างใช้ได้ไหมนะคะ และข้อสำคัญสุดเนี่ยหลังจากที่พอเราจบหลังคาแล้วเนี่ยเรามีการเก็บงานเพื่อให้งานเรียบร้อยเนี่ยด้วยการทำอะไรนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวครั้งหน้านะ EP หน้าเราจะมาดูตอนจบกันว่า อาคารนี้เมื่อเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยความสวยงามที่มันอยู่บนอาคารชั้น 6 เป็นยังไงนะคะ แล้วติดตามเล็กแบมบูใน Thailand Bamboo นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปลงลิฟต์คนงานกันลิฟต์ที่เราไม่ได้อยู่ในตัวอาคารนะคะ
Okay.
เป็นลิฟต์ชั่วคราวไปดูอารมณ์ของการขึ้นลงลิฟต์ของการทำงานกันไป กดต้องกดค้างใช่ไหมโทนว่าลิฟต์ลงได้ยังไงนะคะ
นี่ก็เป็นลิฟต์ที่นำไม้ไผ่ขึ้นและลงจากชั้น 6 ของอาคารนะคะ พี่เล็กแบมบูเลยตัดสินใจลงทางนี้ซะเลย ง่ายและสะดวกดีค่ะ
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
ครั้งหน้าเรามาติดตามกันต่อนะคะ ในตอนต่อไป
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna.